วันนี้พามาเที่ยวสยามพารากอน สยามพารากอนเนี่ยจะมีคนเดินไปเดินมาก็เยอะมากพอสมควร คนฝรั่งอินเดีย พระเจ้าก็เดินกันใหญ่เลย อยู่ข้างบนก็จะมีไฟเป็นสกายวอล์กนะ เป็นไฟแสงสีสวยงามมากเลยท่านผู้ชมเห็นไหม สวยงามมากจริงๆมื้อนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่แปดเด้อท่านผู้ชมเลย สวยงามมากๆ มีรถไฟฟ้าวิ่งด้วย คนเดินกัน เขาก็เดินไปเดินมา เดินออกมาจากสยามพารากอนแล้วก็เดินมาทางสยามเซ็นเตอร์ด้วย เขาเจ้าเอากีตาร์มาวางไว้ก็มีกระเป๋ามีตะเกียงด้วย ทำเป็นตู้ เขียนคำว่า อ้าวเปลี่ยนได้ ผมช่วยเธอไว้ โอ้โหเปลี่ยนสีด้วยเด้อท่านผู้ชมเปลี่ยนภาษา เป็นเปลี่ยน เปลี่ยนคำคำคมไว้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพุ ของสยามพารากอน มีรถไฟฟ้าวิ่งมาด้วยท่านผู้ชม พามาดูเขาทำดอกไม้นี่สวยงามมาก อยู่ภายในไอคอน อยู่ภายในสยามพารากอน ดู สวยงามมากๆเลย อยู่ภายในเด้อ ภายในสยามพารากอน คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลย มีเสียงนกร้องด้วยท่านผู้ชม สวยงามมากๆสวยงามจริงๆ ทางนี้ก็จะเป็นทางบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนของสยาม สยามพารากอนเนาะ เนี่ยเขาเจ้าก็เดินไปเดินมาไปนี่มีฝรั่งด้วยนะ ทางนี้ก็ตกแต่งด้วยดอกไม้รถไฟฟ้าวิ่งมาอีกแล้วท่านผู้ชม ดอกไม้ที่สวยงามมากๆฝรั่งยังดูเลย ทางนี้ก็เขาเจ้า เดินไปส สยามสแควร์ สยามสแควร์ได้ท่านผู้ชม อยู่สยามพารากอนมีแต่ดอกไม้ด้วยท่านผู้ชม ดอกไม้เยอะมาก ดูดูดู ฝรั่งต่างชาติส่วนใหญ่จะเป็นคนทาง เมืองดูไบ หน้าตาเขาจะสวยสูงดังคมมาก แต่ส่วนใหญ่จะเห็นแบบนี้นะ ฝั่งทางนี้ก็จะเดินไปทางสยามเซ็นเตอร์ สยามเซ็นเตอร์นี่คนก็ชอบเดินไปเดินมา เข้าออกเข้าออกมาสยามพารากอน อันนี้จะเป็นคนอินเดียชุดขาวผิวขาว เดินมาถ่ายรูปใหญ่เลย ดอกไม้เนี่ยทางย่างทางเดิน ของสยามพารากอนจะสวยงามมากๆ สวยงามมากๆเลย คนอินเดียเขาเจ้ายังถ่ายรูปกันใหญ่เลยท่านผู้ชม เนี่ยชาวญี่ปุ่น ใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ใครขอจบคลิปแค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ